ทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า ไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้าใครหกล้มต่อจากนี้คือนาทีวัดใจ เชิญทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
โอ้กดไลค์ก้าวไกลขึ้นหาน มุ่งทะยานสู่การเปลี่ยนแปลง
อีสานเอ้ย ขอนแก่นเอ้ย ผู้รักประชาธิปไตยเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นในคืนนี้ ดีใจจริงๆที่ได้กลับมาเจอทุกท่านอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ขึ้นเวทีปราศรัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลครับ หลายท่านถามผมว่าธนาธรหายไปไหนมา ไม่เห็นหน้าเลย สามปีพอดีครับตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปพ่อแม่พี่น้องหลายคนถามผมว่าหายไปไหนมาสามปีไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยขอใช้โอกาสนี้เล่าประสบการณ์ทำงานการเมืองมาได้สี่ปีแล้วครับขอใช้โอกาสนี้เล่าประสบการณ์ให้กับทุกท่านฟังว่าสี่ปีที่ผ่านมาผมเห็นอะไรมาบ้างผมเจออะไรมาบ้างปีแรกอยู่ในสภาสามปีหลังอยู่กับท้องถิ่นพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมไม่ใช่ผู้ดูทางการเมืองแล้วก่อนหน้านี้เป็นคนสนใจปัญหาสังคมเป็นคนสนใจปัญหาบ้านปัญหาเมืองก็เหมือนพ่อแม่พี่น้องแหละครับฟังวิทยุดูโทรทัศน์อ่านหนังสือพิมพ์อ่านตำราวิชาการนั่นคือวิธีเข้าใจการเมืองเรียนรู้การเมืองก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำงานการเมืองแต่วันนี้เป็นผู้เล่นด้วยตัวเองทำงานการเมืองด้วยตัวเองมีประสบการณ์ทางตรงมีประสบการณ์มือหนึ่งและจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับหลังจากที่ผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมก็ประวารณาตัวเองว่าจะเอาความรู้ความสามารถมาช่วยพัฒนาการเมืองท้องถิ่นในประเทศไทยผมใช้เวลาหลายปีที่ผ่านมาหลังจากถูกตัดสิทธิ์ทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายที่มากกว่า หกสิบ แห่งในประเทศไทยหลายที่อยู่ในภาคอีสานด้วยผมเกิดและเติบโตในเมืองเกิดและเติบโตกรุงเทพครับมือของผมเบานุ่มไม่เหมือนกับมือพวกท่านที่หยาบกระด้างเพราะทำงานหนักเพราะสู้ชีวิตมาตลอดผมเกิดในเมืองอยู่ในครอบครัวที่ดีมีชีวิตสะดวกสบายไม่เคยเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนอย่างใกล้ชิดสี่ปีมานี้เติบโตขึ้นอย่างมากสี่ปีมานี้เข้าใจเป็นอย่างมากสี่ปีมานี้เห็นความยากลำบากของทุกท่าน เป็นไปได้ยังไงครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนส่วนใหญ่ในภาคอีสานยังไม่มีน้ำประปาที่ใสสะอาดใช้เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงครับวันนี้ ไปเห็นศูนย์เด็กเล็กทั่วประเทศยังขาดแคลนอุปกรณ์อุปกรณ์การเรียนการสอน ยังเห็นบ่อขยะทั่วประเทศ ไม่ถูกสุขลักษณะ ผมไปช่วยเขาปรับปรุงมาไปปรับปรุงน้ำประปาไปช่วยให้คำแนะนำกับครูศูนย์เด็กเล็กไปช่วยผลักดันให้เกิดการคัดแยกขยะที่ต้นทาง ไปทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาในตำบลที่ห่างไกลในเทศบาลต่างๆทำให้เข้าใจความเดือดร้อน เข้าใจชีวิตที่ขมขื่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดมากขึ้นครับ และวันนี้พร้อมเป็นอย่างยิ่งและวันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ให้กับพรรคก้าวไกลเอาไปทำต่อ พ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อกี้ คุณพันนิกาถามทุกท่านว่า พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ ท่านรู้สึกยังไง ผมในฐานะที่เป็นผู้นำพรรคอนาคตใหม่พูดออกไปไม่ได้ พูดความรู้สึกออกไปไม่ได้กลัวเพื่อนร่วมงานจะเสียใจกลัวสมาชิกพรรคจะเสียใจ กลัวผู้สมัครของเราจะเสียใจไม่เคยพูดความรู้สึกที่ไหนมาก่อน ว่ายุบพรรคอนาคตใหม่คนคนนี้ที่ก่อตั้งมากับมือรู้สึกอย่างไร วันนี้จะมาเล่าให้พวกท่านเป็นท่านฟังเป็นครั้งแรก ที่นี่ที่ขอนแก่นจะมาเล่าให้ฟังว่ายุบพรรคอนาคตใหม่ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจรู้สึกยังไง สี่ปีที่ผ่านมาผมเห็น ความเดือดร้อนของประชาชน ผมเห็นการทุจริตคอร์รัปชันในสภา ผมเห็นการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ ผมรู้สึกยังไงเมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ ไม่ได้โกรธครับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้แค้นด้วยครับ แต่ผมน้อยใจ น้อยใจในโชคชะตาตัวเอง ไม่มีโอกาสมีอำนาจเพื่อจะเอาอำนาจนั้นมารับใช้พวกท่านผมไม่มีโอกาส ผมไม่มีโอกาสมีอำนาจตั้งพรรคมาอยากจะมีอำนาจ อยากจะเอาอำนาจนั้นไปต่อสู้กับเผด็จการให้ท่าน ไม่มีโอกาส อยากจะเอาอำนาจนั้นมาสร้างงานสร้างเศรษฐกิจเอาประสบการณ์ที่เป็นนักธุรกิจมาพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศไม่มีโอกาส น้อยใจในโชคชะตาตัวเอง ไม่มีโอกาสมีอำนาจ ที่จะสร้างสังคมไทยที่ดีกว่านี้ ที่จะสร้างสังคมไทย ที่เป็นประชาธิปไตย สังคมไทยที่คนเทียมเท่า สังคมไทยที่บ้านทุกหลัง คุณเลือกเกิดไม่ได้ว่าจะเกิดกรุงเทพ ผมเลือกเกิดไม่ได้จะเกิดที่ขอนแก่น แต่บ้านทุกหลังในประเทศไทยมีน้ำประปาที่ดื่มได้ สังคมไทยที่ลูกหลานของเรามีงานที่มั่นคงทำงานที่ สามารถมีเงินเหลือเอามาเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่าได้ สังคมที่มีงานที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างครอบครัวที่ดีได้ ผมอยากจะสร้างสังคมที่เป็นธรรมอยากจะสร้างสังคมที่เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าประเทศไทยที่มีเทคโนโลยีของตัวเองนั่นคือสังคมที่ผมปรารถนาสังคมที่ ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย น้อยใจ ไม่เคยบอกใครเก็บไว้ในใจเงียบๆมาสามปีไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เสียดายโชคชะตา ที่ไม่มี โอกาสมีอำนาจ อยากจะเอาอำนาจนั้น มารับใช้ประชาชน พ่อแม่พี่น้องครับพูดอย่างนั้นแล้ว ถึงแม้จะน้อยใจ แต่ไม่เคยท้อแท้ครับ วันนี้ยังยืนอยู่ตรงนี้วันนี้ยังอยู่ในเส้นทางการเมืองวันนี้ขอ พร้อมทำงานเป็นวัวเป็นควายให้กับพรรคก้าวไกล วันนี้ พร้อมทำงานให้กับพวกเขาเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าพรรคก้าวไกล เป็นพรรคเดียว ที่จะนำพาความฝันของผมให้เป็นจริงได้ สี่ปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าผมสรุปอะไรได้อย่างหนึ่งจากประสบการณ์การเมืองทางตรง สิ่งที่ผมอยากสรุปให้ฟังก็คือ ประเทศนี้โครงสร้างสังคมแบบนี้ มันกดขี่คนจน มันเอารัดเอาเปรียบคนส่วนใหญ่ของประเทศ ประเทศนี้ มันเอาดอกผลของการพัฒนา ไปจุนเจือให้กับคนส่วนน้อยในสังคม ให้กับกลุ่มอภิสิทธิชนในสังคม ดังนั้นถ้าเราอยากจะสร้างประเทศที่เราใฝ่ฝันอยากจะให้สังคมดีขึ้นอยากจะสร้างสังคมที่เราปรารถนา ต้องกล้าชนกับโครงสร้างที่มันอยุติธรรมอย่างนี้ นี่คือประสบการณ์สี่ปีทางการเมือง ไม่มีสอนในตำราไหน เรียนรู้ด้วยตัวเองตอกย้ำความเชื่อในวันที่ตั้งพรรค ไม่ใช่เปลี่ยนความเชื่อแต่มันตอกย้ำความเชื่อให้ลึกลงไปอีกพิสูจน์ด้วยตัวเองไม่ได้เชื่อใครที่ไหน ไม่ได้ฟังขี้ปากเขาใครมาไม่ได้อ่านหนังสือเล่มไหนมาเจอกับตัวเองสรุปและย้ำเตือนสิ่งที่เชื่อ ว่าจะแก้ปัญหาประเทศไทยได้นอกจากแก้ปัญหาเชิงประเด็น ไม่ว่าจะเป็นขยะการศึกษาน้ำประปา และต้องแก้ปัญหาโครงสร้างที่มันกดขี่ประชาชนอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน และพรรคการเมืองเดียวในประเทศนี้ มีพรรคการเมืองเดียวในประเทศนี้ ที่มีความกล้าพอที่จะทำอย่างนั้น สี่ปีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วหนึ่งปีอนาคตใหม่สามปีก้าวไกลพิสูจน์แล้วมีพรรคการเมืองเดียวที่กล้าเผชิญปัญหาที่ต้นตอ ที่กล้าพูดความจริงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กล้าต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาด ที่กล้าต่อสู้ กับ กับโครงสร้างรัฐราชการรวมศูนย์ พ่อแม่พี่น้องครับนั่นคือเหตุผล ว่าผมไว้ใจพรรคนี้หลังจากพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบติดตามดูตลอดคอยให้กำลังใจตลอด จะไปกันไหวไหมไม่มีปิยบุตรไม่มีพันนิกาไม่มีธนาธรจะไปกันไหวไหม วันนี้พวกเขาพิสูจน์ตัวเองแล้ว ไม่ใช่ว่าไปไหวไม่ไหวแต่เขาไปไกลกว่าพวกเราอีกวันนี้ และความสำเร็จที่ผ่านมาในสามปีหลังจากอนาคตใหม่ถูกยุบกลายเป็นก้าวไกลสามปี ความสำเร็จนี้ จะให้ ใครไม่ได้ นอกจากผู้นำพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอใช้เวลาสั้นๆช่วงสุดท้าย เล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวระหว่างผมกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ในวันที่ผมเจอพิธาครั้งแรก เรานั่งคุยกันอยู่ชั่วโมงกว่าถกเถียงตั้งแต่เศรษฐกิจโลกโครงสร้างประเทศไทยปัญหาการทำรัฐประหารถกเถียงกันตั้งแต่ ปรัชญา ตั้งแต่ค่านิยมต่างๆคุณนับถือค่านิยมอะไรในชีวิต คุณเห็นประเทศไทยเป็นยังไงคุยกันไปคุยกันมาหนึ่งชั่วโมงได้ข้อสรุปหนึ่งอย่าง คนนี้เหมาะสมเป็นรัฐมนตรีจริงๆ คนนี้มีความสามารถจริงๆและเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้ว สำหรับผม ข้อที่หนึ่ง พิธาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ใครเป็นเกษตรกรใครปลูกข้าวบ้างยกมือให้ดูหน่อย อยากรู้เรื่องแปรรูปข้าวใช่ไหม แปรรูปข้าวยกราคาระดับสินค้าเกษตรให้สูงขึ้นจากการแปรรูปคนที่เก่งที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่เก่งที่สุดนั่งอยู่ข้างหลังผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ทำมาแล้วพิธาทำมาแล้ว แปรรูปข้าวให้เป็นน้ำมันรำข้าว ขายขวดละห้าหกร้อย ทำมาแล้วเป็นธุรกิจที่เขาปั้นมากับมือ ข้อที่สอง พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นคนที่เรียนรู้เข้าใจโลกเข้าใจสังคม ได้เร็วมาก เป็นคนฉลาดหลักแหลม ทำงานกับเขามารู้ได้เลย ว่าเขาฉลาดหลักแหลม เขาพร้อมเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และข้อสุดท้าย อาจจะสำคัญที่สุดในบริบทการเมืองไทยตอนนี้ นั่นก็คือความกล้าหาญทางการเมือง พิธาลิ้มเจริญรัตน์กล้าอภิปรายในเรื่องละเอียดอ่อนกล้าอภิปรายในปัญหาสำคัญของประเทศ อย่างน่าฟัง อย่างมีวุฒิภาวะ หลายครั้งหลายครา ในสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเปิดประตูบานใหม่ ให้กับการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรเขาเปิดประตูบานนั้นมาแล้ว ไม่เคยมีหัวหน้าพรรคคนไหน ทำอย่างเขามาก่อน และนั่นคือเหตุผลที่ผมเลิกเชื่อไปแล้ว ว่าพิธาจะเป็นรัฐมนตรีที่ดีผมเลิกเชื่อไปแล้ว วันนี้มีความเชื่อใหม่เขาไม่ใช่รัฐมนตรีที่ดีเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุด ในแคนดิเดตนายกทั้งหมดในการเลือกตั้งพฤษภาสองห้าหกหกรอบนี้ ไม่มีใครเหมาะสมมากกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในการเป็นผู้นำประเทศในการพาประเทศไทยออกจากความสิ้นหวังในการจุดเทียนแห่งแสงสว่างให้กับประเทศไทยคนที่เหมาะสมที่สุดคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอเสียงปรบมือดังๆให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทย